ด้วยความที่ว่าใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็หลาย ๆ คนหาซื้อลำโพงดี ๆ มานะ ถ้าเกิดว่างบไม่ถึงก็จะต้องเป็นลำโพงประมาณว่าต้องมาประกอบเอง หรือไม่ก็เป็นลำโพง ดี ไอ วาย หรือไม่ก็จะเป็นลำโพงที่เขาทำมาแล้วแหละ แต่เราต้องมาซื้อเซตนู่นเซตนี่เข้ามารวมอยู่ด้วยกัน คลิปนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งด้านเครื่องเสียงนะครับ แต่ผมไปหาไอ้สิ่งหนึ่งมา เอามาลองแล้วรู้สึกว่าโอเค เพิ่มเข้าไปแล้วมันได้อะไรที่แตกต่างจากเดิม ถ้าชอบหรือเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยก็สามารถไปซื้อตามได้นะ สิ่งที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาเรียกว่า crossover subwoofer นะครับ มันจะเป็นตัวตัดย่านเสียงที่เราไม่ต้องการก็คืออยากจะเน้นเบสลงลึกซะอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถเอาตัว cross เนี่ยเอามาคั่นไว้ตรงกลางได้ ซึ่งเขาตั้งชื่อรุ่นว่า Well แปดสิบห้า กับราคาขายประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท เขาออกแบบมาสำหรับการใช้กับลำโพงขนาดสัก สี่ถึงสิบ นิ้วกำลังขับประมาณสัก สองร้อย วัตต์ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมเอามาทดสอบกับตู้ซับตู้เบสที่มีขนาดแบบมโหฬารน่ะ
โดยที่ตู้ใบหนึ่งนะครับจะเป็นดีไซน์แบบเปิดหน้าเอาไว้นะขนาดดอกเนี่ยสิบสอง นิ้วกำลังขับ สี่ร้อย วัตต์ และอีกตู้หนึ่งเนี่ยเป็นซับเบสที่เป็นดีไซน์ออเดอร์หกนะครับกับขนาดลำโพง สิบห้า นิ้วกำลังขับ หกร้อย วัตต์
เพราะฉะนั้นถ้าดูจากสเปคแล้วเนี่ยผมไม่ควรซื้อไอ้เจ้าสิ่งนี้ เพราะเขาไม่ได้ออกแบบมาสำหรับตู้ซับที่ใหญ่ระดับนี้นะครับ แต่ไหนๆซื้อมาแล้วก็ลองฟังเสียงต้นฉบับก่อน ตอนที่ยังไม่ผ่านคอส อันนี้เป็นการต่อตรงจากภาคขยายเสียงแล้วก็มาที่ตู้ซับเบสเลย แล้วก็ค่า อี คิว อะไรอย่างเงี้ยผมปล่อยเสียงแหลมออกไปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมเริ่มใส่ volume เข้าไปแล้วฮะ ประมาณสักครึ่งหนึ่งก่อน
เล็กอีกไหม ประมาณเท่านี้เนาะ ดังอีกไหม เอาอีก ได้เนาะ
ผมดันย่านเสียงต่ำค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ กลางเนี่ยผมลดลงมาแล้วก็ปล่อยย่านเสียงแหลมไปให้ค่อนข้างเยอะ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ยินว่าเสียงที่ถูกปล่อยมาจากภาคขยายเนี่ยไปที่ตู้ซับเบสอ่ะมันมีหลายย่านปนกันไปมากๆ ซึ่งเดี๋ยวผมจะปล่อยเวลาให้คุณฟังไปก่อนนะครับจำเสียงต้นฉบับอันนี้เอาไว้ และคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดไอ้สายเดิมนะครับที่ต่อไปยังตู้ซับตรงๆเนี่ยแล้วคั่นด้วยตัว Cross Network ที่เป็น sub bass อยู่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆเขามีปุ่มตั้งค่าศูนย์เดซิเบลกับบวกสามเดซิเบลตรงเนี้ยฟีเจอร์เนี้ยสำหรับผมผมตัดทิ้งไปเลยครับเพราะรู้สึกว่าการตั้งเป็นศูนย์หรือตั้งเป็นสามมันไม่เห็นต่างกันเลยครับโอเคเดี๋ยวผมขอคั่นตัวนี้เข้าไปก่อน วิธีของผมง่ายๆก็คือผมเอาพวกแจ็คกลมเนี่ยต่อรอไว้อยู่แล้วนะครับมันก็เลยดูง่ายถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมซื้อไปใช้เนี่ยคุณก็จะต้องเอาไปบัดกรีสายนะครับแล้วก็ขันสกรูน็อตอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับไม่จำเป็นต้องต่อแบบผมก็ได้ผมทำเพื่อใช้สาธิตแบบไวๆนะครับเอาล่ะผมต่อ Cross Network เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมปล่อยเสียงเดิมกลับไปเลยนะครับโดยที่ผมไม่ปรับ อี คิว เลยนะความดังก็เท่าเดิมด้วยนะอ่ะ play เสียงมา ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยก็คือพยายามทำให้คุณเห็นว่าเอาไอ้เจ้า Cross Network อันเนี้ยที่สร้างมาสำหรับ sub bass เอามาคั่นไว้แล้วมันตัดย่านเสียงที่เราไม่ต้องการ ผมยกตัวอย่างครับ ถ้าเกิดมาดูตรงหน้าแผง อี คิว ของผมเนี่ย ผมปรับเบสปกติย่านเสียงกลางผมเอาลงตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับ แต่ย่านเสียงแหลมเนี่ยผมดันขึ้นไปให้ชัดทุกย่าน เพื่อที่จะเอามาเทียบกันให้เห็นชัดๆไปเลยว่าไอ้เจ้า Cross Network เนี่ยมันได้ตัดย่านเสียงแหลมให้ผมจริงๆ ผมขอกลับมาที่รูปแบบเดิมก็คือต่อตรงไปที่ตู้ sub ไปเลย แล้วผมจะดันทุกย่านให้ชัดเท่ากันหมดอ่ะคุณได้ยินชัดหมดเสียงกลองไม่ว่าจะเป็นตัว bass drum นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว snare ตัว hi-hat ตัวอะไรอย่างเงี้ยชัดหมดแทบจะเป็นลำโพงปกติที่ไม่ใช่ sub อยู่แล้ว ขอลองคั่นด้วยตัว Cross Network อีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนผมไม่ปรับ อี คิว อะไรเลยนะครับ แล้วผมเสียบ cross กลับเข้าไป ชัดพอไหมฮะเสียงที่หลงเหลืออยู่ตอนนี้ก็คือย่านเสียงกลางนิดเดียวนะครับ ย่านเสียงเบสยังคงเหมือนเดิมยังชัดเจนเหมือนเดิม เสียงแหลมนี่หายเกลี้ยงเลยครับ ไม่ได้ยินออกมาว่ามันคืออะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งนั่นอ่ะมันคือที่มาของการที่เราซื้อ Cross Network เอามาใช้ เพราะว่าปกติเนี่ย cross มันก็จะมีตัดเสียงกลางเสียงแหลมได้ก็คือเอามาใส่กับเบสหรือไม่ก็ตัดเสียงเบสออกไปเลยให้เหลือแค่กลางกับแหลม หรือตัดเฉพาะย่านเอามาใช้อย่างเช่นเสียงกลางอย่างเดียวอย่างเช่นเสียงแหลมอย่างเดียว มันก็จะมีอุปกรณ์ที่แยกย่อยออกมานะครับ คืออย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครมีงบนะครับผมแนะนำว่าไปหาตัว cross ที่เป็นดิจิตอลมันง่ายกว่า เพราะว่ามันแยกออกมาได้เลยคุณอยากเอาย่านไหนคุณก็ปรับเอานะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นโมดูลแยกย่อยแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะต้องซื้อหลายอันหน่อย แต่มันก็น่าจะเหมาะสำหรับใครที่ลำโพง ดี ไอ วาย มั้ง เพราะว่าทุนไม่สูงหรืออะไรประมาณนี้หรือลองทำเองแล้วได้สไตล์ที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ทรงแล้วแต่สไตล์นะครับ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่ฮูดมาโชว์คือคักแท้น้ออายสั่งบ่อยากอายคนบ่มักผู้ชายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ไสน้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ไสน้ออาย แต่งตัวมา แมนหุ่นปานดาราโก แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่ฮู้มาโชว์คือคักแท้น้ออายบ่อยากอายคนมองนำกางเกงลีวายซื้อมาแต่ไสน้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ไสน้ออาย
สิ่งที่ผมเอามาโชว์ในคลิปนี้นะครับ ต้องบอกก่อนมันไม่ใช่เซตที่ถูกต้อง มันจะมีเครื่องขยาย สอง ตัวตรงนี้นะครับ อันนึงใช้สำหรับขยายเสียงต่ำเสียงเบสโดยเฉพาะในฝั่งขวามือตรงนี้ ในฝั่งซ้ายมือเนี่ยผมใช้เฉพาะเสียงแหลมเท่านั้น อ่ะเดี๋ยวผมลองเร่งเสียงแหลมให้คุณดูว่าปกติผมเปิดเสียงแหลมเข้าไปฟังด้วย
ที่เราจบกันทำไมมีใครคนนั้นแทนฉันอย่างง่ายได้ หรือว่าเธอไปรักเขาตอนที่เรารัก ที่เธอเลิกกับฉัน
ใครกำลังหาไอ้เจ้าสิ่งนี้อยู่ แล้วกำลังเกิดคำถามว่าร้อยกว่าบาทมันเป็นของหลอกเด็กหรือเปล่า มันทำงานของมันได้จริงนะ แต่แค่สิ่งที่ผมคาดหวังอ่ะมันสูงกว่านั้น จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์อยู่แล้วนะ หลายๆคนไม่ได้ตื่นเต้นกับการเล่นน้ำ หลายๆคนตื่นเต้นกับการเอาเครื่องเสียงออกมาโชว์หน้าบ้าน งั้นเดี๋ยวสงกรานต์เราเจอกัน ไม่รู้ผมจะไปโผล่ที่ไหน ปีนี้เขาไม่ใช่ยังโอมแล้วอะปีนี้เขาไปเพลงวงอื่นแล้วอะซึ่งมีเยอะมากเลย หลายๆคนก็ปล่อยเพลงออกมา และแต่ละเพลงก็เบสบึ้มๆบ้ามๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมทิ้งท้ายไว้อย่างหนึ่งผมไม่ได้บอกว่าผมเก่ง เพราะฉะนั้นอย่ามาด่าผมเลย ผมรู้ว่าท่านเก่งอยู่แล้ว แล้วผมก็รู้ว่าพวกคุณมีอุปกรณ์ที่ดีโคตรๆแบบที่คุณชอบอยู่แล้ว แต่แค่ผมตังไม่ถึงพวกคุณเท่านั้นเองนะครับ ใครที่แบบค่อยๆซื้อทีละ step ทีละสไตล์เอามาต่อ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 กันเนี่ย มันก็เป็นการพัฒนา เมื่อก่อนเสียงก็กากกว่านี้ก็รู้ เสียงสมัยนี้ก็ใช่ว่าจะดี แต่มันก็ดีกว่าเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปเจอวิธีการอะไรที่มันดีกว่านี้แล้วมันไม่ต้องแพงมากอ่ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ใครเป็นคอมเมนต์เชิงบวกก็ขอรับเก็บไว้ ใครเป็นคอมเมนต์เชิงลบก็เอาใส่ขวดเหล้าไว้อย่างนั้นละกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและดูจนจบนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า เมื่อมีอุปกรณ์ที่น่าสนใจแบบนี้อีกลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ